Mabuhay สวัสดีค่ะ ฟิลิปปินส์วันที่2แล้วนะคะ วันนี้มาดูกันว่าพวกเราจะทำอะไรบ้าง โอเคค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา9โมงเช้านะคะ ก็กำลังจะไปกิน breakfast นี่คือเพิ่งตื่น แล้วเพิ่งเห็นว่าผมตัวเองแบบเสียขนาดนั้นอะอะไร โอเคค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่ตรงโซน breakfast นะคะ นี่ตกใจไข่มากคือเขาแบบเรียบร้อยอะ คือหนูก็พยายามฝึกพูดแบบ boil egg มันตั้งแต่ อยู่ที่ไทยแต่ว่าโอเคไม่ต้องพูดละ happy นี่มากินกับโครนนะคะ เริ่มจากการกินผักเลย แล้วก็ต่อไปก็เป็นโปรตีนค่ะ นี่โชว์ skill แม่สีเรือนในการปอกไข่ ขอลิงก์คลิปหน่อยนะคะ
Look like ชิโอปัง
นี่คือ Spanish bun ค่ะ เหมือนชิโอปังเลยเนาะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วก็มาแต่งตัวไปทำงานกัน นี่สวยไหม หนูว่าสวยเลิศโอเคค่ะ อยากได้ตัวนี้ก่อนไปก็แกะของเล่นก่อน นี่ได้แฮร์รี่พอตเตอร์ดีใจมากเลย อันที่อยากได้พอดีค่ะ นี่กำลังเดินทางไปนะฮะ เย่ ทำทรงนี่บ้าน ที่ฟิลิปปินส์คือคล้ายมาเลเซียกับอินโดอยู่เหมือนกันนะ นี่ทำทรงซีรีส์เกาหลี และนี่ก็มาถึงที่ถ่ายทำที่แรกแล้วค่ะ ไปออกรายการกัน เสร็จแล้วนะคะ ก็ไปพักกินข้าวเที่ยงกัน เป็นไก่เทริยากิค่ะ กินเหมือนพี่นะ อร่อยมาก แต่นี่คือขี้เกียจเคี้ยว แวะถ่ายรูปฮะ เย้ โอเคค่ะกำลังเดินไปอีกที่หนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นวิดีโอครั้งแรกเหมือนกันที่ฟิลิปปินส์คือตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกได้ วายที่ไม่เหมือนไทยเลย โครยังไม่รู้ตัวว่าเราถ่ายอยู่ <laughs> เพิ่งรู้ตัว นี่ถ่ายเพิ่มก็4 โมงแล้วนะคะ ก็ยังไม่จบงานกันก็มาเต้นโยโย่กันก่อนโปรโมทเพลงกันต่อ บ๊ายบายจบแล้ววันนี้ทำงาน แต่ก็ยังมีไปซ้อมต่อค่ะกับทาง MNL นี่ตลกมาก Jesus Save แต่ ฮีนาซันไม่ save เลยค่ะตอนนี้ <laughs> ตลกอ่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ซ้อมเสร็จแล้วนะคะ ก็กำลังจะเปลี่ยนที่ซ้อมไปอีกที่นึง คือที่ซ้อมเยอะอะเยอะเกิน เยอะจริงๆนี่กำลังถามนะคะว่าเราไปตรงไหนกันต่อ นี่กำลังเดินไปจ้า มาถึงแล้วนะฮะ เดินขึ้นบันไดนึกว่า cardio แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราทนได้ คนไทยอึด โอเค ต่อ ไป ร้อนมาก นี่ก็ซ้อมเสร็จแล้วนะคะ สภาพตอนหลังซ้อมต้องถ่ายรูปเช็คอิน ไม่งั้นไม่เรียกว่าควอลิป นี่โชว์ไปหนึ่ง นี่ก็ระหว่างที่ดูโคลซ้อมกับทาง member นะ <laughs> แล้วก็กลับโรงแรมค่ะ อ่านสู้ดีว่าด้วย แล้วก็นี่โกโกวา และกินข้าวกัน
โอเค 3 2 1 เอ๊
ปิดด้วยชดใช้กรรมบาย